ทีนี้เกาหลีเนี่ยก็ต้องยอมรับนะถึงแม้จะดูเขาเอาจริงเอาจังใช่ไหมแต่เขาก็โดนบีบโดนกดดันจากประชาชนในประเทศเขามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรียกว่าต่อเนื่องเหมือนกันว่าให้รัฐบาลต้องทำให้เข้มข้นอย่างล่าสุดมันมีดราม่ากรณีที่มีชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งเขาไปร้องขอความช่วยเหลือจากสถานทูตในกรุงพนมเปญแต่เขาบอกว่า ติดต่ออะไรก็ไม่ได้บอกไป6 โมงเช้าบอกยังไม่เปิดรอก่อนคนก็เลยไปด่าทางสถานกงสุลว่านี่คุณจริงใจในการช่วยเหลือคนชาติตัวเองแค่ไหนทำไมต้องปล่อยให้รออยู่ข้างหน้าไม่มีการช่วยเหลือเขาใดๆทั้งสิ้นวันนี้ทำให้เกาหลีใต้ก็ต้องออกมาชี้แจงโดยกระทรวงการต่างประเทศเลยนะครับไปไล่เรียงกันดูนะฮะเพราะว่านี่คือโชฮยอนรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ก็แถลงข่าวไล่เรียงเหตุการณ์บอกว่าล่าสุดอย่างเช่นความคืบหน้าที่เจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยเขาไปจับกุมคนเกาหลีใต้ได้อีก10คนที่ต้องสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการอาชญากรรมเมื่อ16ตุลาคมและในวันเดียวกันนี้ก็ยังมีชาวเกาหลีใต้อีก2คนที่เชื่อว่าเป็นเหยื่อที่ได้รับการช่วยเหลือมาโดยทั้งหมดบอกว่ามีกำหนดส่งตัวกลับเกาหลีภายในสัปดาห์นี้ต่อไป ซึ่งการเปิดเผยจากรัฐมนตรีนี้มีขึ้นในขณะที่รัฐบาลเกาหลีใต้ก็พยายามในการจัดการกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับหลังจากเกิดกรณีที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาชาวเกาหลีใต้นั่นเองซึ่งนายโชก็บอกว่ากระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ยมีแผนจะ จ้างเจ้าหน้าที่กงสุลเพิ่มอีก40คนนะฮะเพราะน่าจะไม่เพียงพอใช่ไหมเพราะว่าต้องช่วยกันเยอะก็เลยต้องเพิ่มเพื่อให้รับมือกับเหตุหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้กระทรวงก็ยังมีแผนจะส่งเจ้าหน้าที่กงสุลจากสถานทูตและสถานกงสุลเกาหลีใต้ในประเทศเพื่อนบ้านเพื่อมาหมุนเวียนเพิ่มในกัมพูชารองรับปริมาณงานที่จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับขณะที่กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้บอกตอนนี้เตรียมเปิดตัวระบบเตือนภัยล่วงหน้าแล้วสำหรับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งภูมิภาคเลยนะฮะเพื่อจะได้สามารถให้การช่วยเหลือชาวเกาหลีใต้ที่ต้องการความช่วยเหลือฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้น และแน่นอนครับช่วงหนึ่งก็ได้ออกคำชี้แจงเกี่ยวกับการเสนอข่าวในเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่า สถานทูตเกาหลีใต้ที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ย มีการให้การช่วยเหลือชาวเกาหลีที่หลบหนีได้มาจากแก๊งอาชญากรรมอย่างล่าช้าเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไปถึงสถานกงสุลสถานทูต ยังไม่เปิดอะ ไปถึงนอกเวลาทำการ ทางกระทรวงก็เลยออกมาชี้แจงว่าข่าวที่ออกมามันไม่ตรงกับข้อเท็จจริง โดยก่อนหน้านี้สำนักข่าวยอนฮับเนี่ยเขารายงานนะครับว่าเมื่อเดือนเมษายนเนี่ยชายชาวเกาหลีคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถหลบหนีจากแก๊งอาชญากรรมมาจากเมืองศรีหนุวิลได้ เขาเนี่ยไปขอความช่วยเหลือจากสถานทูตเกาหลีในกรุงพนมเปญแต่เขาไปถึง6 โมงเช้า ปรากฏว่าเขาต้องรออยู่แถวนั้นเนี่ยร่วมๆ2 ชั่วโมงเพราะไม่สามารถเข้าไปได้เพราะยังไม่เปิดทำการฮะก็บอกว่าสถานทูตบอกยังไม่เปิดทำการ กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเลยออกมาชี้แจงครับบอกว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่เวรของสถานทูตเนี่ยก็พยายามติดต่อกับชายคนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้าแล้วก็มีการขอให้เขารออยู่ที่ป้อมยามชั่วคราวก่อนที่เจ้าหน้าที่กงสุลผู้รับผิดชอบจะเดินทางมาที่สถานทูตทันทีหลังได้รับแจ้งแล้วก็ได้พบกับเขาก่อนเวลาเริ่มทำการ 8 โมงเช้าแล้วก็ให้การช่วยเหลือเขาแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็เลยบอกว่าก็จะพยายามปรับปรุงระบบให้สามารถให้การช่วยเหลือด้านกงสุลได้อย่างทันท่วงทีแม้ว่าจะมีการมาขอความช่วยเหลือนอกเวลาทำการก็ตามอันนี้เขาก็มีดราม่าเหมือนกันแต่ว่าแม้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายเดือน อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมครับกรณีชาวเกาหลีตอนนี้ก็ตกเป็นเป้าสแกมเมอร์ต่อเนื่อง ทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจต่อแรงงานชาวกัมพูชาที่อาจจะมีโควต้าอยู่เนี่ยนะฮะเข้ามาแล้วก็ต้องการให้ลดโควต้าแรงงานกัมพูชาปรากฏว่าเรื่องนี้รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานเกาหลีใต้คิมยองฮุนเขาบอกแล้วนะฮะกระทรวงไม่มีแผนจะปรับโควต้าวีซ่า E9 หรือว่าวีซ่าแรงงานไร้ฝีมือจากต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในภาคอุตสาหกรรมการผลิตเกษตรกรรมและประมงในเกาหลีใต้ภายใต้ระบบการจ้างงานต่างชาติครับเขาเตือนบอกว่าการที่จะให้มีการลดโควต้าหรือจำกัดใบอนุญาตทำงานโดยฝ่ายเดียวเนี่ยอาจจะทำให้แรงงานคนกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้หรือทำงานอยู่ถูกตีตราอย่างไม่เป็นธรรมแล้วอาจจะบั่นทอนความสัมพันธ์ด้านแรงงานระหว่างสองประเทศนี่คือเหตุผลที่เขาบอกเขาจะไม่ลดโควต้าแล้วก็บอกว่านับตั้งแต่เกาหลีใต้ลงนามในข้อตกลงการจ้างแรงงานกับกัมพูชาตั้งแต่ปี 2006 เนี่ยกัมพูชาก็กลายเป็นแหล่งแรงงานประเภทวีซ่า E9 E9 ภายใต้ระบบการอนุญาตจ้างแรงงานต่างชาติ EPS ใหญ่เป็นอันดับ 2 เลยรองจากเนปาลนายคิมเขาเลยบอกนะฮะแรงงานต่างชาติจริงๆแล้วถือเป็นพันธมิตรของเรา ที่ขาดไม่ได้ในการค้ำจุนเศรษฐกิจและสังคมเกาหลีใต้ท่ามกลางปัญหาแรงงานในประเทศและประชากรที่ลดลงเขาก็เลยเน้นย้ำทำความเข้าใจครับบอกว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ของเราตอนนี้ที่นำโดยประธานาธิบดีอีแจมยองมีความมุ่งมั่นจะสร้างสภาพแวดล้อมที่มั่นคงครอบคลุมปลอดภัยที่แรงงานทุกคนแม้กระทั่งมาจากต่างชาติเนี่ยจะสามารถเข้ามาทำงานได้โดยปราศจากการเลือกปฏิบัตินี่ฮะก็เป็นประเด็นที่เขาบอกว่าเราต้องการแรงงานและเราต้องไม่เลือกปฏิบัติแม้เขาจะเป็นกัมพูชาก็ตาม
แต่ที่เกาหลีนะครับวันนี้ผมเห็นข่าวล่าสุดแวบๆเข้ามาเลยเนี่ยเขามีการประชุมครม.กันนะถึงขั้นวันนี้ประธานาธิบดีของเขาบอกเลยนะว่า มีความเป็นไปได้ ว่าไอ้สแกมเมอร์ข้ามชาติเนี่ยมันน่าจะเชื่อมโยงกับเครือข่ายการเมือง เพราะเหยื่อเนี่ยโดนหลอกโดนลักพาตัวไปที่ศูนย์หลอกลวงได้อย่างเป็นระบบ นะไม่รู้ว่าหมายถึงนักการเมืองในกัมพูชาอย่างเดียวหรือว่านักการเมืองในชาติอื่นๆด้วยหรือไม่ โอ้แต่ประธานาธิบดีเขาถึงขั้นพูดขนาดนี้เลย
ครับ
อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องเกี่ยวกับกัมพูชาบ้างล่ะเพราะตอนนี้ศูนย์มันอยู่ที่กัมพูชานะครับ